สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยวันนี้ผมพาคุณผู้ชม มาที่ วัด ป่าตึงนะครับตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่นั้น เราจะพาทุกท่านนั้นมานมัสการ หลวงปู่หล้าตาทิพย์นะครับซึ่งเป็นเกจิ ดังองค์หนึ่งนะครับของทางภาคเหนือแล้วก็ที่นี่นั้นก็จะจัดงานวันกตัญญูเป็นประจำทุกปีครับวันที่ 20 ถึง 22 กันยายนของทุกปี เดี๋ยวเราไปนมัสการในวัดหลวงปู่หล้าตาทิพย์กันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนะที่ผมพาคุณผู้ชมมานี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับนะถ้วยชามของเก่านะครับ ของวัดป่าตึงซึ่ง ชาวสันกำแพงนั้นเขา เรียกว่าสะสมกันไว้แล้วก็มีตำนานนั้นเกิดขึ้นมาเมื่อปี 2425 ซึ่งมารวมกันไว้ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับทุกท่านที่มาที่วัดป่าตึง ที่นี่นะครับหรือว่าวัดหลวงปู่หล้าตาทิพย์นั้นจะต้องมาหยิบ เขาเรียกว่า บูชาผ้าบางสกุลเพื่อ ไปกราบนะครับ สรีระ สังขารของหลวงปู่หล้าตาทิพย์กันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ นมัสการ ท่านพระพิชิตนะครับสมาโตนะซึ่งเป็นท่านผู้ช่วยเจ้าวาด วัดป่าตึงนะครับซึ่ง ให้ทางพระอาจารย์ ได้ เรียนถึงประวัติคร่าวๆของ หลวงปู่หล้าตาทิพย์ นะครับ
หลวงปู่เราขออนุพร ญาติโยมทั้งหลาย
ครับ
หลวงปู่ล่า ท่านชื่อล่ามีน้องสุดท้อง
ครับ
แล้วก็หลวงปู่มาบวชเมื่ออายุ7 ขวบ
ครับ
เจ้าวาดองค์แรกชื่อครูบาเจ้าปีชา
ครับ
มา ที่มาสร้างวัดป่าตึง
ครับครับ
ก็มาเจอพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
เมื่อปี 2481
ครับ
วัดป่าตึงก็มีแต่นั้นมา
ครับ
เมื่อหลวงปู่ล่าเขาจะเกิดวันพฤหัสของ วันพฤหัสที่ 22 กันยายน
ครับ
หลวงปู่จะเกิดพ.ศ. 2411
ครับ
22 กันยา
ครับ
หลวงปู่ ท่านจะรู้ ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 จะมาที่
ครับ
อย่างที่เห็นภาพ
ครับ
แล้วหลวงปู่บอกให้ทำความสะอาดวัด
ครับ
ในหลวงกับพระราชินีจะมา
ครับ
โดยไม่ได้ทูลเชิญ
ครับ
หลวงปู่ท่านจะรู้เอง
ท่านจะรู้เอง
เขาบอกว่า ทำความสะอาดวัดในรองนะ
ครับ
เจ้าฟ้าจะลงจะมา
ประมาณปีไหน
ปี 34
ปี
แล้วก็ 32 33
ครับ ทั้ง3 ปี
3 ปี
ครับ
แล้วก็ พระองค์ท่านเสด็จมาแล้วก็ มายกช่อฟ้า
ครับ
แล้วก็มาปักลูกนิมิต
ทั้งสองพระองค์
แล้วก็ ชาวบ้านเรียกขานว่าหลวงปู่ล่า
ครับ
หลวงปู่ล่าเกิดที่บ้านโป่งห้วยยาวหมู่ 8
ครับ
ใกล้ๆกันนะตำบลหนองท่า
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ท่านก็มาอยู่กับครูบาเจ้าปีชา
ครับ
ก็มาร่ำเรียนวิชา
ครับ
หลวงปู่ล่าก็ หลังจากครูบาเจ้าปีชามรณภาพหลวงปู่ล่าก็ขึ้นเป็นเจ้า ก็ตามตรงนั้นก็องค์ที่สามก็คือหลวงพ่อพระครูวิสุทธิเขมรัตน์องค์ที่สาม หลวงพ่อพระครูวิสุทธินี่ เป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ หลวงพ่อท่านมา เข้าวัดมาบวชตั้งแต่มาอยู่วัดสมัยเป็นเณร ชื่อหลวงพี่เกษมนะครับ เดี๋ยวนี้ท่านเป็นรองเจ้าหน้าที่จังหวัดครับ แล้วท่านก็ อย่างที่ไม่กี่วันที่ถึงนี่คือวันกตัญญูหลวงปู่
ครับก็จะเรียกประมาณ20
20 22
22 กันยายนทุกปี
เป็นวันที่รำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่ หลวงปู่ได้แจกข้าวสารอาหารแห้ง ทุนการศึกษา ยารักษาโรคแล้วก็มอบโคกระบือ หรือไม่มีละไม่มีแต่เพียง แค่ชื่อแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้ง ทุนการศึกษานี่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน เป็นระดับที่20ปีนี้หลวงปู่ละสังขารมาแล้ว24 ปี
24 ปี
ปี 36
ปี 236
แล้วก็ 22 กันยาจะครบ 120 ปี เป็นวันที่รำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่ จากวันเกิดมาเป็นวันกตัญญู ของหลวงปู่หล้า
อันนี้มีปาฏิหาริย์ที่เขาเล่ากันว่า หลวงปู่หล้ามีไฟไหม้อะไร
อ๋อหลวงปู่ท่านจะทำน้ำมนต์ แล้วท่านจึงบอกให้พระเณรน่ะรีบออกจากกุฏิไป ต้นลานจะโค่นทับกุฏิ
ครับเป็นกลางวันกลางคืน
คงจะเป็นตอนกลางวัน
กลางวันแสกๆ
แล้วก็
เป็นปาฏิหาริย์
อธิษฐานแล้วก็โดยไม่รับอันตรายสักคนแล้วก็ ชาวบ้านได้เรียกขานว่าหลวงปู่หล้าตาทิพย์
เป็นฉายา
ฉายา
ชาวบ้านเขาเรียก
ต้นลานจะโค่นทับกุฏิ โดยไม่มีใครรับ
อันนี้เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หล้า ถ้าพี่น้องพุทธศาสนิกชนจะมาวัดป่าตึง เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับที่
ที่นี่ตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วก็ประมาณ2
จะมาไหว้
ทุ่มปิด
ที่วัดเลยครับ
ที่วัดแล้วก็ถ้าใครจะมากราบหลวงปู่เรามีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับครับพระพุทธรูปตรงนี้คือ
ชื่อพระเจ้าฝนแสนห่า
ครับครับมีตำนานไหมครับอาจารย์
ส่วนมากคนที่มาขอเรื่องการงานการเงิน สุขภาพ ถ้าใคร
แต่พอประสบความสำเร็จก็เอาไข่มา
ถูกต้องเพราะว่าสมัยหลวงปู่อยู่ หลวงปู่จะสงสารเด็ก
ครับ
เป็นอาหารกลางวันช่วยเหลือคนยากคนจน มันมีประวัติแต่นั้นมาหลวงปู่ <coughs> มีโยมมาหาบอกว่าอยากขายที่ดิน หลวงปู่บอกไม่ต้องมาหรอกมีคนรออยู่ที่บ้าน แล้วโยมคนนั้นแปลกใจว่าเอาทำไมหลวงปู่รู้ได้ไง แล้วกลับไปที่บ้านมีคนรออยู่ แล้วก็โยมคนนั้นเลยเอาไข่มาถวายแสนทอง หรือว่าแสนทอง มีวัดนั้นมาวัดตรงนั้นโยมคนนี้
ยังมีใครครับ
มีตลอดเลย วัดนี้
พระ แสนหานี่มาจากที่
โอ้นานแล้ว
นาน
สมัย เชียงแสนเลย เพราะว่าห่างจากนี้จะมีวัดชื่อวัดเชียงแสน เป็นวัดแรกของอำเภอสันกำแพง เป็นวัดที่เก่าแก่มาก ครับของ พระเจ้าครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็คงจะได้บุญกุศล มากมายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาสนะครับเชิญมาแวะนะฮะสำหรับวัดป่าตึงตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ มาแวะกราบหลวงปู่หล้าตาทิพย์กันนะครับ วันนี้ผม Nattakron Klaewkla ไปกันก่อนสวัสดีครับ